แม่น้องกูไม่อยู่ไง อ้าวข้าวผัดไอเม
นี่ไหมครับสวัสดีครับผม ตัวนี้ทำเป็นอะไรครับ
นี่เป็นสุกี้เป็น กะเพราทะเลค่ะ
กะเพราทะเลนะครับผมนี่ครับผม ดูครับ
กะเพราทะเลเป็นเมนูที่ทำเร็วมากแป๊บเดียว
นี่ครับผมกะเพราทะเลนะครับ กุ้งนี่คือแบบใหญ่ๆเลยนะฮะแล้วก็ปลาหมึกนะครับ มีข้าวผัดมี สุกี้แล้วก็มีกะเพรานะครับร้านนี้ นี่
มีกะเพรามีพริกแกง
อ๋อมีพริกแกงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีพริกแกงด้วย แบบลูกค้าเบื่อกะเพราก็พริกแกงไป ไหนก็ใส่พริกไปก็ใช้ได้แล้ว
นี่ครับผม อันนี้เป็นพริกแห้งนะครับใส่พริกแห้งด้วยเนาะ นี่กะเพราลงไปนะครับผม เมนูง่ายๆนะครับแต่ว่าอร่อยแล้วก็ ทำไม่ได้หยุดนะครับ
<laughs>
เสร็จแล้วนะครับนี่
ค่ะ
เท่าไหร่นะครับ
50จ้ะ
ฮะ50 บาทโอ้โห
ค่ะถ้าลูกค้าสั่งพิเศษก็70 บาท
พิเศษ70 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่นี่สุกี้ทะเลนะครับ เมนูทางร้านนะครับก็จะมีเป็นข้าวผัดทะเลนะฮะ ผัดกะเพราทะเลแล้วก็ผัดพริกแกงนะครับ บรรยากาศนะครับทุกคนที่ถนนคนเดิน ประจวบคีรีขันธ์นะครับผม นี่ที่นี่มีทุกวันนะครับ
เขาลืมออเดอร์หนู เขาลืมออเดอร์หนูใช่ไหมเขาขอโทษนะ
นี่เป็นอะไรครับ
ข้าวผัดกุ้งค่ะ
ข้าวผัดกุ้งนะครับตัวนี้เป็นเมนูที่ลืม
ข้าวผัดจะมาไวที่สุดมาแบบบ่อยที่สุด
ทำให้ลูกค้าใช่ไหมครับ <laughs> ลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะ
ใส่เนยนิดนึง
อ๋อคือใส่เนยด้วยเนาะแล้วก็น้ำมันนะครับนี่กะเพราทะเลนะครับ
มันหน่อยนึง ไม่ต้องเยอะ
เมนูอะไรที่ร้านที่ทำเร็วที่สุดครับ
ที่เร็วที่สุดคือกะเพรา
กะเพรานะครับเป็นกะเพราอะไรครับ
ใช่ค่ะ กะเพราทะเลเนี่ยไวสุดแล้ว
กะเพราทะเล ตัวนี้เลยไหม
ตัวนี้ข้าวผัดค่ะ
อ๋อตัวนี้เป็นข้าวผัดกุ้งนะครับ
ใช่ ข้าวผัดก็ไม่ช้านะ ก็ประมาณสุกี้แห้งอ่ะ
ครับสุกี้แห้งที่เมื่อกี้ผมถ่ายไปนะครับ1 นาทีกับ10 วินาที
ข้าวผัดก็ไม่เกิน2-3 นาที
ครับ แต่ว่า ทางร้านจะทำครั้งละ1กระทะนะครับลูกค้ามาสั่งถึงจะทำนะ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นข้าวผัดเนี่ยเหมือนกันเนี่ยจะทำรวมได้ไม่เกิน3ถ้วย
ครับ นี่ ไม่เกิน3ถ้วยนะครับถ้าลูกค้ามาสั่ง
ใช่ ใช่
ถ้าเป็นเมนูเดียวกัน
ใช่เมนูเดียวกันเราลงได้เลยอย่างกะเพราเนี่ยเมนูเดียวกันมาเป็น10ก็ลงได้เลย
ถ้าเป็นข้าวผัดนะครับ
มันลงได้พร้อมกันเลย
ข้าวผัดนะครับ อันนี้เป็นอะไรครับตัวนี้ แม็กกี้นะครับ
ซอสแม็กกี้ใส่แค่นี้
ใส่แค่นี้นะครับแต่ว่า ลูกค้า เข้าร้านไม่หยุดนะฮะ ที่สำคัญนะครับทางร้านนี้นะครับ ไม่ได้ใส่ผงชูรสนะฮะ
ไม่ใส่ค่ะ
ทุกเมนูใช่ไหมครับ
ทุกเมนูค่ะ
แล้วก็ร้านนี้
น้ำซุปก็ไม่มีชูรส
อิสลามทานได้ด้วยนะครับไม่มี เขาเรียกว่าอะไรไม่มีอะไรไม่มีหมูนะเขาจะมีทะเลแล้วก็มีไก่
ไม่มีหมูไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับหมูเลยเพราะว่า
ครับ
ใช้ของที่อย่างพวกเครื่องปรุงก็ต้องใช้ที่มีฮาลาล ลูกค้าเขาจะทานได้
แนะนำเลยนะครับทุกคนถนนคนเดินอ่าวประจวบนะครับ เมนูง่ายๆนะครับไปนั่งทานที่ ริมทะเลสวยๆนะครับวิวสวยๆนะฮะ
ใช่ได้บรรยากาศ
เนี่ย
เอ๊ได้กินแล้วเว้ย
<laughs> ลูกค้ามาทวงนะ
ค้ามาทวง
แม่ค้าลืม
แม่ค้าเป็นสาวน้อยก็อย่างนี้แหละ หายไปนานแม่ค้าคิดถึง
<laughs>
ผมว่าคิดถึงฝีมือข้าวผัด
ยังบอกว่าเมื่อวันซืนนี้ที่ถนนคนเดิน ค้าอยู่นนทบุรีเอามาตามหา
หมดแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ ให้เขาหน่อย80
ครับ ข้าวปลาแกะ
ข้าวปลาแกะไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขาไม่มีชื่อด้วยเหรอ
เดี๋ยวผมมานะ
ป้า ต่อมาก็ต้องมากินข้าวผัด
ลูกค้าประจำนะครับแต่ว่า
น่าจะพักอยู่แถวมนทะเล
ครับผม
เขามาบ่อย
วันนี้เขาสั่งเป็นข้าวผัดทะเลในราคา80 บาท
ใช่ค่ะ
บอกว่าคิดถึงร้านนี้นะฮะ ไปอยู่อีสานมานาน <laughs> ดูครับทุกคนนะครับ กุ้งแบบเน้นๆแล้วก็ปลาหมึกนะครับ ข้าวผัดในราคา80 บาทนะครับ
กุ้งอะมันจะสุกไว สั่งได้นะคะ
บรรยากาศนะครับทุกคนที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับนี่ร้านที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้ก็จะเป็นร้านที่นี่สุกี้ทะเลนะครับก็ขายอยู่ข้างๆกับร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากเลยนะครับ นี่ครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณนะครับที่ติดตาม คลิปเราจนจบนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย